รถสวยหรูหราดูดีเครื่องแรงขับดีสุดๆเลยค่ะ Honda accord สองจุดสี่ el vtec Gear Auto ปี สองพันสิบเอ็ด โปรโมชั่นของเราอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ แม็กก็ลายสวยค่ะ หรูหรามากๆเลยค่ะ ติดฟิล์มดำเรียบร้อยแล้วค่ะ ภายในเป็นเบาะหนังสีครีม ปรับไฟฟ้าคู่หน้ามี memory สองจุด กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้า ระบบ central lock แอร์แบ็กพวงมาลัย multifunction แอร์ดิจิตอลเครื่องเสียง เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ ซี ดี ค่ะ บลูทูธก็มีด้วยนะคะ ลายไม้รอบคันค่ะ ด้านหลังหรูหรามากๆเลยนะคะ กว้างนั่งสบายที่สำคัญมีแอร์ตอนหลังด้วยค่ะ เย็นทั่วถึงเลยค่ะ ฟรีดาวน์นะคะคันนี้ส่งเดือนละ หกพัน บาท คนซื้อได้รับรวมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วค่ะ น่าใช้ vtec สองจุดสี่ ค่ะ เครื่องแรงสุดๆเลยค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ไอ ดี เมียไซนำหน้า เอส ไอ เอ็ม พี หนึ่งศูนย์ พิมพ์ไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ